ช่วงเช้าๆ บรรยากาศดีแฮงจ้ะ เป็นปลาหมัดเนาะ ยามมื้อคืน เข้าดีแฮงจ้ะ
หลังนี้คือจั่งกุ้งเข้าหลายอยู่ครับ ทั้งกุ้งทั้งปลาครับ
ทางนี้ก็เป็นกุ้งเนาะ กุ้งกับปลาจ้ะพี่น้อง
หลังนี้มันมีแต่ปลาบ่สาวก้อย
จ้ะ กุ้งกับเพิ่นน้อยๆ เนาะ หลังนี้เป็นปลาจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมจ้า เช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับสาวก้อยกับบ่าวนัดคือเก่าจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ และเอฟซีเก่าเอฟซีใหม่ ผู้เข้ามาชมทั่วโลกครับ เช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันในยามเช้าเนาะสาวก้อย
จ้า
ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมายามตุ่มครับ ใส่ไว้ว่านครับ มาลุ้นมาชมกันครับพี่น้องว่าสิได้สิหมานกันบ่เนาะ
จ้า
ไปครับ
ไปจ้ะพี่น้อง มาพ้อกันมื้อนี้ก็เช้าวันที่ 6 กุมภาพันธ์ ปี พ.ศ. 2567 จ้า ไปจ้า ไปลุ้นไปชมนำกันจ้า
หมายที่มาใส่มื้อนี้ครับ เป็นหนองใหญ่เนาะสาวก้อย
จ้า
ใส่กุ้งครับพี่น้อง มาใส่ไว้ว่าน มาลุ้นเบิ่งนำกันครับว่าสิได้สิหมานกันบ่ครับ หลังแรกครับ
หลังแรกจ้ะพี่น้อง เอ้า เห็นโตเพิ่นลอยอยู่เด้บ่าวนัด
โตอยู่บ่
เห็นโตกุ้งลอยอยู่นะ เป็นจั่งใดหลัง มีอยู่จ้ะพี่น้อง
นี่ครับ นี่ครับ กุ้งเทิงปลาตัวนี้ครับ
ปลากับเขาเนาะ มื้อนี้ใส่แค่หัวอาหารเด้อจ้ะ
หลังแรกครับ
หลังแรกแหกหมานเนาะ
หลังแรกครับ เขาเป็นกุ้งเป็นปลาเนาะ
จ้ะ
มาลองไม้ใหม่ครับมื้อนี้
ลุ้นกันเบิ่งอีกจ้ะ หลังที่สองเนาะ
แต่ว่าปลานี่เข้าดีเนาะสกอย
จ้ะ ปลามัดเนาะ ว่าแม่นเขาอันนั่งมองหันคือเขาหลายโตจ้ะพี่น้อง
เป็นปลามัดกับกุ้งครับ
ทางนี้ก็มันอยู่จ้ะ
ลมดีแต่เช้าเลยเนาะสกอยมัน
จ้ะ ช่วงเช้าๆนี่ลมดีแฮงเนาะ
สกอยมาก็ร้อนครับ เป็นกุ้งกับปลามัดเนาะ
จ้ะ
เข้าทุกหลังอยู่เนาะสกอย
จ้ะ ทางนี้ก็เป็นกุ้งกับปลาคือเก่าเนาะ
กุ้งกับปลามัดคือเก่าครับ ปลามัดนี่เข้าทุกหลัง
ปลานี่ได้เป็นหมกแล้วจ้ะพี่น้อง เข้าทุกหลังเลยเนาะ
ปลามัดเพิ่นออกหากินยามคืนบ่
จ้ะ หลังนี้ก็เข้าคือกันจ้ะ
เป็นปลา
เป็น ปลากับกุ้งคือเก่าแล้วเนาะ เข้าทุกหลังเลยจ้ะพี่น้องปลานี่ ช่วงเช้าๆ บรรยากาศดีแฮงจ้ะ
ว่าแต่ปลาสิบ่เข้ายามมื้อคืน มัด
เป็นปลาหมัดเนาะ ยามมื้อคืน เข้าดีแฮงจ้ะ
หลังนี้คือจั่งกุ้งเข้าหลายอยู่ครับ ทั้งกุ้งทั้งปลาครับ
ปลานี่ว่ามันเข้าทุกหลังเอาโลดเนาะ
ขนาดใส่แต่หัวอาหารเด้เนาะ สาวก้อย
จ้ะ
แล้วโครงไก่มาใส่ไว้นำคือสิเข้าคักครับ
ทางนี้ก็เป็นกุ้งเนาะ กุ้งกับปลาจ้ะพี่น้อง กุ้งคือจั่งเข้าหลายอยู่เนาะ
หลายตัวอยู่ เป็นกุ้งเป็นปลาครับ แต่ว่าหลังนี้คือจั่งกุ้งอยู่เนาะ
จ้ะ
กุ้งหลายกว่าปลาอีกครับหลังนี้
ปลาพี่น้อง
ปลา นั่นคือหอดปลาขาว
ทางนี้ก็ปลาขนาดเนาะ
หลังนี้มันมีแต่ปลาบ่สกอย
จ้ะ กุ้งกับเพิ่นน้อยๆเนาะหลังนี้ เป็นปลาจ้ะพี่น้อง
เพิ่นว่าหมกแซ่บเนาะสกอยปลามัด
บักหอยกับเขา
เข้าทุกหลังเนาะสกอย
จ้ะ
หลังเข้าน้อยเข้าหลายคือกันครับ ถูกหม้องเพิ่นก็เข้าหลายอยู่เนาะ สองหลังนี่คือจั่งบ่ปานใดเนาะ
จ้ะ
แถวนี้พี่น้องเพิ่นก็หากินกันดู๋คือกันเนาะ มาใส่ตุ่มกุ้งครับ
ก็ใส่คู่มื้อเนาะ
แต่ว่าเห็นเพิ่นมายามอยู่คุมื้ออยู่เนาะ
จ้ะ
ยามเช้าๆขี่รถมาก็เห็นเพิ่นมายามอยู่ครับ มื้อนี้ก็มาเนาะมื้อนี้ แต่ใส่คนละฝั่งครับ เขาอยู่ตะกอย
หลังนี้กุ้งเข้าดีอยู่จ้ะ
ปักหลักไว้หลักล่มครับ ตุ่มจมน้ำแต่ว่าเข้าอยู่ครับ
หลังนี้ก็กุ้งเข้าดีอยู่จ้ะ
หลังเป็นกุ้งก็คอยหลัง ปลาบ่เข้าครับ เข้าบ่หลายโตครับ แถวทางนี้บ่ปานใดเนาะ
จ้ะ สิเงียบๆจ้ะ
เข้าอยู่ครับเข้าบ่หลาย
หลังสุดท้ายนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง อุ้ยเห็นโตปลาลอยเลยจ้ะ เพราะว่าอยู่นี่น้ำเพิ่นใสแรงเนาะ
เป็นหอโตเนาะก็
จ้ะ
น้ำใสดีขนาดครับ หลังนี้เข้าอยู่ก็คอย สองสามหลังบ่หันคือบ่ปานใด หลังนี้เข้าอยู่ครับ เทิงกุ้งเทิงปลาครับหลังนี้ หลังสุดท้ายครับ
เป็นปลากับกุ้งจ้ะ เป็นสีทางก็เทยากแหน่เนาะ
หม้องเทเพิ่นน้อยเนาะ
จ้ะ
ปองน้อยครับ
หมานอยู่จ้ะพี่น้องมื้อนี้ เอาละจ้ะพี่น้อง ก็เดินทางมาฮอดช่วงท้ายคลิปแล้วจ้ะ มาเบิ่งผลงานกันกับบ่าวนัดเลยจ้ะมื้อนี้
ครับพี่น้องก็มาสรุปผลงานครับ มื้อนี้นี่ครับ ผลงานที่ได้เนาะสาวก้อย
จ้า
มื้อนี้มาใส่ตุ้มครับ ก็สิมาใส่กุ้ง ก็หมานทั้งกุ้งทั้งปลาครับ เป็นปลามัดเนาะสาวก้อย
จ้า
กุ้งก็ได้หลายเติบอยู่ครับพี่น้อง เข้าทุกหลังอยู่เนาะ
จ้า
ถือว่าได้ประมาณอยู่ครับ พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง เอาละครับ สำหรับคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมักคลิปจั่งใดก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากบ่าวนัดกับสาวก้อยไว้นำครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับ ก็ไว้ถ้าลุ้นกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าหมานอยู่จ้าพี่น้อง มื้อนี้มาใส่ตุ้มกุ้งไว้แต่มื้อวานพู้นล่ะจ้า ก็หมานทั้งกุ้งหมานทั้งปลาจ้า ก็เอาไว้ถ้าลุ้นกันมื้อหน้าคลิปหน้าพู้นล่ะจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า